สวัสดีครับ วันนี้ผมมีความรู้ใหม่มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือการเลี้ยงมอสหรือการขยายพันธุ์มอสนะครับผม
มอสนั้นนะครับเป็นพืชที่ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีนะครับ เห็นมันแห้งๆอย่างนี้ครับ มันยังไม่ตายนะครับผมถ้ามันได้รับความชุ่มชื้นจากน้ำแล้วก็มันก็จะโตขึ้นมาอีกครั้งนะครับผม มอสนั้นทุกวันนี้มีความสำคัญต่อพืชเศรษฐกิจมากเลยครับ ทำให้เกิดการสร้างรายได้นะครับผม นำไปสร้างมูลค่าได้นะครับ สามารถที่จะนำเอาไปประดับ สวนหย่อมเล็กๆหรือต้นไม้เล็กๆอย่างเช่นพวกบอนไซอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ ลอง ศึกษาแล้วก็ ดูนะครับว่า ประโยชน์ของมอสนั้นมีมากกว่าที่เราคิดนะครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามารู้จักกับ วัสดุอุปกรณ์ของเราก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในการที่เราจะนำมอสนั้นมาขยายพันธุ์นะครับ 1นะครับมีโยเกิร์ตนะครับผม 2 นมนะครับ แล้วก็ 3 น้ำตาลครับ แล้วก็พระเอกของเรานะครับผม มอสแห้งนะครับ วันนี้มีพิเศษนะครับผม มีขนมปัง ที่มันหมดอายุแล้วนะครับผม ประมาณครึ่งเดือนนะครับผมเก็บไว้ เพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เอามาผสมกันนะครับผม เราไปผสมกันเลยนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมเราแกะพวก โยเกิร์ตนะครับผมใส่ ถาด กระมังของเราก่อนเลยนะครับ ถาดเล็กๆนะครับไม่ใช่กระมัง จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไปปั่นกันนะครับแต่วันนี้ผมไม่มีเครื่องปั่นนะครับ ต้องใช้มือขยี้อย่างนี้แหละครับ อันนี้ ได้คำแนะนำมาจากร้านขาย ต้นไม้พวกบอนไซอยู่แถวบ้านนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับพอเราคนเสร็จแล้ว ก็จะนำมอสที่ผสมกับพวกนมพวกโยเกิร์ตเสร็จแล้วนะครับไปทาไว้ไปแปะไว้จุดที่ต้องการที่เราจะให้มอสขึ้นนะครับผมไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ เราจะนำมอสที่เรานะครับ มาแปะ มาทาไว้ตรงที่เราจุดที่เราต้องการที่จะให้มอสมันขึ้นนะครับผม พอเราทาที่เราต้องการที่จะให้มอสขึ้นเสร็จนะครับ ก็ปล่อยให้มอส ที่เราทาไว้นะครับ ให้มันแห้งนะครับ พอมันแห้งเสร็จแล้วมันก็ติด มันก็จะติดเหนียวติดนะครับ จากนั้น มอสมันก็จะขึ้น นี่ครับ มอสครับ นี่ด้วยครับ อันนี้ เริ่มจะ ท่าไม่ดีแล้วนะครับเนี่ย มันจะตายครับ แต่ไม่ตายหรอกครับโดนน้ำก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกครับ อันนี้บอนไฟนะครับผม บอนไฟแก้วแคระ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ช่วยกด ติดตามช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับผม ไทยใช้ YouTube ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ